โตเกียวมิวสิกขอนำเสนอสู่พี่สู่น้อง ผลงานเพลงใหม่ล่าสุด ฮอยใจบั้งไฟแสน เส้นทางชีวิตของหมอลำน้อย สาวน้อยเมืองยโสธรฝากพี่ฝากน้องแน่เด้อ ทะยานสู่ 16 ล้านวิว
สาวยโสธรเอา น้ำตาไหล ให้เดินยายปีใหม่งานบุญบั้งไฟ
ลูกสาวกันเด้อ
สวัสดีค่ะ
สาวน้อยจากเมืองยโสธร ลูกสาวแม่แก้ว ลูกสาวพ่อบิ๊ก ฝากพี่ฝากน้องทางรังสิตแน่เด้อ
น้องนี่ยืนสะอื้นจนจะเจ็บหนาวไป บ่เห็นผู้บ่าวให้ตัวน้องมาลองบอกตัวน้อง ต่อตาลอ ไปเสียน้องไม่ยืนคอแข็งแนมเห็นถึงทอดที่ฟ้า มันเสือบ่ได้สายอ่อนของมาจากแม่น้ำพันมาบอกสัญญาที่เรา
ซอยกันแน่เลย
เป็นบั้งไฟแสนตั้งท่าสามสองหนึ่งไป อยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟลอยไป น้ำลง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 ที่ฟ้าดังมาคนลง ลอยลอยไปตัวคนใจอายลุกลงไหลเที่ยวเมืองเที่ยวใจ
อาโออาโออาโอ สาวยโส
เห็นพี่น้องสงกรานต์วัน
เห็นพี่น้องสงกรานต์
ใจสุข
ลมพัดหวนแม่ใจดีนะ
ใจเอาหักเอามัน ใจเอาหักเอามันหวนสายน้ำพวนแม่เลี้ยงแม่ลอยไหลยาวๆลงที่ของเราของน้าของน้าของน้า ของเสียงหัวใจบักนอกถูกใจออกบังไป ให้ไปอยู่ตั้งใจของไอ้ตั้งหัวใจมัน น้องเจ็บจนทาง บ่ลืมใจ
คนอีสานขอเสียงหน่อย
ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะ เอาเล่นก็เบียร์นะนะ ยกเด้ออย่าโจอย่าโจ สวดสวดค่ะ เพลงพิมพ์ลดาแสงทองฟินแลนด์ที่ร้านแนะนำตัวน้ำพี่น้องสะพร ตอนนี้สู่ไปพี่น้องเป็นกำลังใจให้อีหลาหน่อยอีกจะคนแน่เด้อค่ะ สุมือนี้พ่อบิ๊กก็แม่แพ้วกะพักดันลูกเต้า
เท่าแล้ว เท่าแล้วก็นำเสนอ อย่างก่อน
แพ้วพราวคืองามแท้มาซะ
คือเมียเท่าแท้บ่
เฮ้ย
โอ้โหงามแท้โอ้ได้ยินบักคักเลย อย่าเป็นหัวแตก
อันบ่งามสิได้ผัวเด็กน้อยบ่
ลูกสาวชาวนา บ้านมาไกลแดนนา ดอน ถิ่นคนปะกอนจากวันนอนที่เคยอาศัย ความทุกข์ความ ความลำบากคนเคยมา ไป และคน แรงหัวใจมายืนจับไม่ ส่งเสียงวอน
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
จำคำสอน ให้อดทนไว้ เพื่อทอดหน้าพ่อแม่ลูกเมื่อยหลายแท้จนน้ำตาไหล
ได้ผลไม้แล้วบัดนี้ไป
เจ้าได้มาเนี่ยเขาได้มาม่วง
มันเมื่อยบ่ยานแต่บ่มีงานทำชีวิตของสาว
ขอบคุณผลไม้
ต้องน้ำตาเริน คนเขาว่าเยอะ ก็บ่เป็นหยัง แฟนๆ แค่นี้ก็ใจเบิกบาน บ่ทันฮอด ลบความใน แต่ตอนนี้แห่งใจ ลูกหลานมาขอต้นเพิงบ่ทันฮอด
นี่คือผลงานเพลง ที่คล้ายคลึงกับชีวิตจริงของหมอลำครับพี่น้อง ก่อนจะเป็นหมอลำได้ ต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย ด้วยแฮงใจจากพี่จากน้อง จึงมีทุกวันนี้ครับ
ให้คุณแหนมห่อหนึ่งเด้อ แหนมกับเบียร์น่ะแซ่บ เข้ากันขนาด
อย่าเฝ้ากินแนวนี้เด้อ ร้องเพลงมันสิถูกกิน
อยากจะกินแหนม อยากจะเผ็ด
พันเมื่อยบ่ย้าน ย้านแต่บ่มีงานทำ ชีวิตผู้สาวหมอลำ ผูกใจกล่อมแฟนทั่วถิ่น ความจนมันบีบ หากินเลี้ยงชีพจากเสียงว่าพิณ บางมื้อต้องน้ำตาริน คนเขาเว้าเย้ย บ่เป็นหยัง แฟนๆ นั่งอยู่หน้า แค่นี้ก็ใจเบิกบาน ว่าทันฮอด ลบความใน แต่ตอนนี้แฮงใจ ลูกหลานมาขอต้นเพิงบ่ทันฮอด ให้รักที่นานนานลูกอีสาน อย่าลืมหมอ
ลูกอีสานบ้านเฮาอย่าลืมหมอลำเด้อ
ฝากเพลงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนำเด้อจ้า
ขอบคุณค่ะ อีกหนึ่งผลงานเพลงค่ะ น้องเพลงนะคะ อีหยังก่อน โอ้ เมื่อกี้นี่ได้แหนม เอาบัดนี้เอาของเขามาให้ล่าสุด เขากับแหนมโอเคค่ะ พอดีละได้แนวกินกับแหนมมาละเมื่อนี้ <laughs> ภูมโนรมตรมใจฝากอีกหนึ่งซิงเกิลค่ะน้องเพลงพิมพ์ลาพิชรินกับแม่จินตลาบุญลาเอามือนี้ฟีดกับแม่สักวัน
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดเช่นกันครับผมฝากพี่ฝากน้อง โตเกียวมิวสิกรวมสรรสร้าง กับคุณแม่จินตลาพุลลาบริษัทแคทไน สร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาครับพี่น้อง
แหนมก็ได้แล้วเขาก็ได้แล้วเหลือทำมาคุ้งมานี่ เอามาเด้อทำมาคุ้งมาน่ะ
ฮอดบ่ฮอดบ่
นอกยืนทางอ่อนเสียงวิวอนลมหนาวพระเจ้า มองและเดือนเดือน12เข้า นอกแค่หนาวใจแค่ ละมอ ผู้มโนรมบอกเขาตกว่าอยู่ ลูกสีลูกตา สวงเขา ต่อจากได้บ่นอ อายเอ๋ยอยู่ใส ขอบคุณสำหรับเบียร์ซ่ากับยาล่างหัวเทป
ไปเที่ยวจังหวัดมุกดาหารน้ำกันครับพี่น้องของภูมโนรม
ใจวิวา
ฮอดน้ำกันเด้อ
พวกไปอย่างนั้นต้องอดทน
ภูมโนรมย์ตรมใจ ติดตามได้ทางช่องทางของ YouTube ค่ะ สาวอุบลมีบ่น้อ ก้มไปนั่งบ่ได้เด้อก้มบ่ได้
เห็นบั้งไฟแสนตั้งท่าสามสองหนึ่งไป อยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟลอยไปน้ำลมและลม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 ที่ป่าดังมาทงทง และเราลอยไปตกบั้งไฟอายลุกลมอะไรเที่ยวหมด
สาวยโส
เห็นพี่น้องสาวกันเด้อ
เห็นพี่น้อง
ใจเธอก็มีห้อง
ใจเธอก็มีห้อง
ลมคนวันในใจ
คนวันในใจ
เสียการแสดง
มาจุดบังไฟน้ำแสงทองฟินแลนด์เด้อขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง ในค่ำคืนนี้ครับผม
ไอ้จุน หากล้องมาถ่ายให้ได้เป็นยัง มาเด้อมาคุ้มกองข่าวไว้ไอ้จุนเด้อ
พาพี่น้องไปเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานี ช่วงนี้เตยยาวๆในช่วงสุดท้ายกับแสงทองฟินแลนด์ครับ